เราอาสาจังลูกอาสาลูก อาสาลูกประมาณนี้ไหมเล่
ถ้าโดนแสงก็ออกมาโดนแสงด้วยกันเลยนะครับ ไม่งั้นก็เข้าร่มด้วยกันดีกว่า
เข้าร่วมด้วยกันเลยดีกว่า
ไอซื้อกับซุปเปอร์ตาเขาคุก
โทษนะครับตรงนี้น่าจะได้หลบ อะไร
ไอ
เดี๋ยวผมยิงไปฝั่งนี้เอาอันนี้ออกนะเอาไอ้กล้องสีฟ้านี่ออกนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูป๊อก มันมีอย่างเจ้าบ่ต้องแนมไผ่เจ้าบ่ต้องแนมข่อยเจ้าบ่ต้องแนมไผ่ เจ้าแนมสองคนนี่ แนมแค่สองคนนี่
นะเนี่ยผมให้มันอยู่ในตรงนี้ครับ มืดตื้อ
นี่เสียเขาพูดดันผู้ที่มาว่า แต่ตาเลยจ้ะ เรียกมึงทำไมไม่ยิงมาจากตรงนี้ไปตรงนั้น ยิงหาพี่น่าจะโอเคกว่า โอ้บอลหนูมันก็ มันค่อยบอลมันค่อยบอล ไม่ไร ระบบแรงเข้านั่นแหละยับเข้าไปข้างในจากเก้านึงที่ยับเข้าไปข้างในจากเก้านึงที่พอใจยับเข้าไปข้างในจากเก้านึง ที่เสือดำนะ ประมาณนี้ ที่ อาจจะ